Hi สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amppann ค่ะสำหรับวันนี้ reaction เหมือนเดิมและเป็นวงลูกชาย ตัวน้อยของแม่ก็คือน้อง DICE นั่นเองค่ะ มากับเพลงใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่าพูดไม่ฟัง เราก็จะไปดูกันเลยนะคะว่า MV เป็นยังไง เพราะว่าได้ฟังเพลงมาแล้ว แล้วรู้สึกว่าแบบชอบเพลงมาก เป็นเพลงแบบแนวช้าฟังสบายๆแบบเข้าใจง่ายติดหู เป็นเพลงที่เพราะเพลงหนึ่งเลยไปฟังกันได้นะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดู MV กันว่าเขาจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่า เพราะว่าเท่าที่ดู teaser เมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นแบบ แนวออกแบบว่าวิทยาศาสตร์หน่อยเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า MV จะเป็นยังไง มาค่ะ อ๋อ แล้วก็ MV นี้ มีนางเอก MV นะคะ ก็คือเจนนี่ แล้วก็คิดว่าน้องเจน่าจะเป็น center เป็นเพลงเศร้าโว้ Love Cloud Memories คืออะไรแบบโหย ลูกสาวแม่ คือเหมือนแบบอยู่ในห้องอย่างเงี้ยปะ ห้องเก็บตัว ห้องทดลองอะไรอย่างเงี้ยปะ โอ้ย โอโบ เนี่ย Memories เฮ้ย แบบว่า ลบความทรงจำงี้ปะ โอ้โห สวยอะ
เธอไม่ต้องมาง้อฉันเลยก็พูดไม่ฟังก็บอกไปแล้วห้ามทำ
นะ
'cause it's not fun ทำไมตอนนั้นเธอไม่ฟัง
แล้วลูกสาวฉันจะไม่อกหักได้ไง
You make the choice yourself เธอไม่ต้องมาทำเสียใจร้องไห้ให้ฟังเพราะในตอนนั้นฉันเองเสียใจทุกวันเธอทำเอาใจฉันแทบพังไม่เอาอีกแล้วจะไม่พูดซ้ำบอกไปแล้วพูดไม่ฟัง
อ๋อ โอ้ยพี่อเล็กเล่นดิว โอ้ยอาโป อ๋อ ฉันจะร้องไห้เห็นเฟรมน้ำตาร้องไห้อะ
ทิ้งหลอกหลอกใครจะไปดูเธอออกทำมาเป็นหยอดหยอดคิดว่าเล่นหรือไง
ว้าย เพลงเศร้า
คำตอบตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่เค
ความทรงจำอะเนาะ โอ้มือถือแบบ
บอกเลยว่าไม่โอเค
โลกอนาคต
If you come back then nothing will change.
อ๋อนี่ไงมันค่อยๆ ลบ
You left me cold and out of your range. แล้วในตอนนั้นเธอเองที่เลือกเดินจากไปจากฉัน
โอ้ย
เธอไม่ต้องมาง้อฉันเลยก็พูดไม่ฟังก็บอกไปแล้วห้ามทำ 'cause it's not fun.
อ๋อ โอ้ ชุดสวยมาก โห
ทำไมตอนนั้นเธอไม่ฟังปล่อยฉันให้เหงาเพียงลำพัง
อ๋อก็คือ โอ้โห memory destroy
You made the choice yourself.
แล้วทิ้งไปเลยทำลายทิ้ง
เธอไม่ต้องมาทำเสียใจร้องไห้ฟังเพราะในตอนนั้นฉันเองเสียใจทุกวัน
โอ้ยโอโบลุคนี้ดีมากเลยอะ หล่ออะ
เธอทำเอาใจฉันแทบพัง
อุ้ย
ไม่เอาอีกแล้วจะไม่พูดซ้ บอกไปแล้วก็ไม่ฟัง ตอนนั้นเธอจะเมินเดินจากฉันไป ไม่ว่าฉันจะยื้อดึงมือฉุดรั้งเธอเท่าไร เธอก็เลือกจะไปจากฉัน
ลูกฉันจะมีความรักไม่ได้ <laughs> อุ้ย
กับคนนั้นแล้วทิ้งกันไป
อู้แต่ละคน acting กันเก่งจังเลยอ่ะ
เธอคงลืมว่าเคยทำให้ฉันเสียใจ
ไม่รู้ดิสายตรงสายตา
คิดว่าฉันจะรอเธอมาหากันหรือไงทำไมเธอไม่ไปกับเขา
นี่
ที่เธอฝันแล้วทิ้งฉันไว้ เธอไม่ต้องมาง้อฉันเลยก็พูดไม่ฟัง
อุ้ยเก่งกันจัง
ก็บอกไปแล้วห้ามทำ 'cause it's not fun เธอทำเอาใจฉันแทบพัง
อ๋อ
ไม่เอาอีกแล้วจะไม่พูดซ้ำๆบอกไปแล้วก็ไม่ฟัง พอแค่ความสัมพันธ์ที่มีแต่เสียใจ
เอาล่ะ
I don't care
โอ้ my god ตัวละครลับ
ให้จบตรงนี้แม้เธอจะมาร้องไห้ยังไง จะไม่กลับไปหาคนที่ทำร้ายเธอ เธอไม่ต้องมาง้อฉันเลยก็พูดไม่ฟัง
โหภาพสวยมาก
ก็บอกไปแล้วห้ามทำ 'cause it's not fun ทำไมตอนนั้นเธอไม่ฟัง ปล่อยฉันให้เหงาเพียงลำพัง You made the choice yourself เธอไม่ต้องมาทำเสียใจร้องไห้ฟังเพราะในตอนนั้นฉันเองเสียใจทุกวัน
เออ
เธอทำเอาใจฉันแทบพัง ไม่เอาอีกแล้วจะไม่พูดซ้ำๆ
โอ้ my god
If you come back, my love, no come back.
แป๊บนึง นะ
If you come back, my love, no come back.
เอ้ย น้ำตาไหลอ่ะ
If you come back, my love, no come back.
เอ้า เจมาลบความ ทรงจำ
If you come back, my love, no come back. If you come back, my love, no come back.
โอ้
If you come back, my love, no come back.
acting ดี โหดีจัดเลยอะ
If you come back, my love, no come
ดูดิแต่ละคนอะ โอ้โห โอ้โห จบแล้วอะ <coughs> โคตรดีเลย
Memory has been destroyed.
Oh my god ฉันชอบมาก เฮ้ยดูดิโอ้อืม ใช่เจนนี่สวยมาก โอ้ยนี่ไง Love Cloud 0 Memories จบกันไปแล้วนะคะกับเพลงพูดไม่ฟังของน้องๆ DICE นะคะ Comeback No Comeback นะคะ เป็นเพลงที่คือด้วยตัวเนื้อเพลงอ่ะคือเราเคยฟังกันมาก่อนแล้วเนาะก็ชอบอยู่แล้ว แล้วก็รู้ว่ามันเป็นเพลงเศร้า เพลงช้า เพลงเศร้า แล้วมาดู MV ก็คือเป็น MV ที่ เล่าเรื่องได้แบบ โหแล้ว acting ทุกคนดีมาก นี่สินะคือเหตุผลของการที่เด็กๆไปเรียน acting คือแบบ oh my god ฉันชอบทุกคนเลยอ่ะ แล้วแบบภาพสวยแสงดี ภาพสวยแบบเป็น mood มาก แล้วก็ แบบ story ที่แต่ละคนเล่าอ่ะ แบบแต่ละคนที่ไปเจอความรักที่ผิดหวังเงี้ย อกหักอะไรเงี้ย แล้วเล่นดีมาก แบบฉากลบความทรงจำอย่างเงี้ย ก็คือแบบร้องไห้กันใช่ไหมโอ้ดีมาก ทุกคนดีมากๆเลย DICE ทั้ง10คนคือดีมากๆ แล้วก็เจที่เล่นเป็นตัวหลักก็คือแสดงที่ดีตอนที่ฉากที่แบบว่าทะเลาะกับนางเอกอะไรเงี้ย ถึงแบบเพลงนี้อาจจะแบบ performance ไม่ได้แบบ เห็นชัดเนาะ เพราะว่ามันเป็นMV ที่แบบเล่าเรื่องอะแต่ว่าได้เห็นทำให้เราได้เห็น ความสามารถในด้านการ acting ของเด็กๆเนี่ยมากขึ้น แล้วมันอุ้ยมันเป็นอะไรใหม่ๆที่แบบได้เห็นแล้วแบบมันดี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 มากๆ ชอบอะ ส่วนเจนนี่สวยมากค่ะ มีตัวละครลับด้วยชื่อเนาะชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้แต่ว่าเคยเห็นหน้า แต่คือ อุ้ยดีอ่ะเดี๋ยวขอไปดูใหม่อีกรอบ แต่ว่าชอบ acting ของทุกคนมาก วันเนี้ยไม่ชมอย่างอื่นเลยชุดก็ดีชุดส่งเหมือนกัน แต่ว่า ขอชมเรื่อง acting การแสดง MV ของทุกคนดีเยี่ยมมาก ได้ทำถึงแล้วก็ขอให้เพลงนี้ปังๆนะเด็กๆ คือขอให้พูดไม่ฟังปังมาก ขอให้แบบว่า คนมาฟังกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ไปดู MV น้อง DICE ได้นะคะ เพลงพูดไม่ฟังที่ Tada Labels ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย